ดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำลิปบาล์มน้ำผึ้งกันนะคะ ขั้นตอนแรกเราจะใส่บีสแว็กลงไปก่อนนะคะ จะใส่สองช้อนโต๊ะนะคะ นั้นเราจะใส่ shea butter สองช้อนโต๊ะเหมือนกันค่ะ จากนั้นเราจะใส่น้ำมันรวมไปนะคะสี่ช้อนโต๊ะ นั้น เอาส่วนผสมทุกอย่างเข้าไปในไมโครเวฟประมาณสองนาที เมื่อเวฟเสร็จเรานำมาใส่น้ำผึ้ง ตามปริมาณที่เราต้องการ แล้วก็ คนให้เข้ากันแล้วก็ใส่บัตออนเพิ่มสีนิดหน่อย หลังจากนั้นเรานำมาเทใส่ภาชนะที่เราเตรียมไว้ ภาชนะที่เราใส่เราจะใส่ได้ทั้งหมดประมาณ เจ็ดถึงแปด หลอด นี่คือสีลิปบาล์มที่เราได้มา